ก็สวีดาสวัสดีนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ได้ลงคลิปรีวิวเวนจี้ไปเนาะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่กดไลค์จนถึง สามสิบ ไลค์นะครับ ต้องบอกว่าผมขอกี่ไลค์นะ ยี่สิบ ไลค์ใช่ไหมก็ถึงแล้ววันนี้นะครับเราจะมาสุ่มอีเวนต์กันเนาะก็ตอนนี้ที่ผมอัดนะคือบ่ายหนึ่งนะ ปกติผมจะลงคลิปช่วง สิบโมงใช่ไหมแต่วันนี้ผมไข้แตกนะเพื่อนก็เลยอ่าอัดมาตอนช่วงบ่ายสองแทนนะครับ โอเค ก็ตอนนี้นะครับผมซื้อจี้ไปแล้วหนึ่งร้อยกล่องนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเลยแล้วกัน เพราะว่าผมไม่อยากไปซื้อ เนาะเออก็คืออยากให้คลิปมันแบบ ไม่ยาว <laughs> พูดง่ายๆนะครับ ก็เลยแบบซื้อมาไว้รอเลยนะครับร้อยกล่อง ผมคิดว่าน่าจะพอนะ เพราะว่าผมมี A บวกถึงสามชิ้นแล้วตอนนี้ ก่อนที่แบบผมลงอ่าทำคลิปลงใช่ไหมแล้วก็ผมไปเล่นนะครับ แล้วทีนี้มันจะได้เป็นของชั้นกล่องมา แล้วผมเปิดได้ A บวกอีกหนึ่งอันเพื่อนๆเออ ก็เลยเดี๋ยวว่าจะมาทำไว้ดีกว่าเนาะไม่รู้ว่าจะเอาจี้อะไรดีตอนนั้นเพื่อนๆคิดอยู่เหมือนกันว่า ผมขาดอะไรใน ไอ ดี นะถ้าทำมาเนี่ย แล้วก็มี dark อยู่ ถ้าร้อยกล่องได้อ่าได้ได้ A บวกแค่สามชิ้นผมก็ไปแลก dark นะเพื่อน เพราะว่าแต่ผมจะไปทำไอเครื่องยิงระเบิดกราฟฟิตี้กระต่ายแทนนะครับ ถ้ามันไม่ได้จริงๆนะ เออ ก็ลองดูนะครับ ไอ้ร้อยร้อยกล่องเนี่ยประมาณ เก้าพันห้าร้อย เพชรเนาะ ก็ตีไปราคาหมื่นเพชรนะครับเพื่อนๆหมื่นเพชรมันยังแบบไม่ออก A บวก เกินสี่อันอะผมก็ ขอบายเหมือนกันนะครับทำแค่ dark พอละถ้างั้นอะ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะออกได้แบบอุ้ย เดี๋ยวนะ ผมได้ S เลยเพื่อน อันนี้คือ S เลยใช่ไหม เฮ้ย ถามจริงกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย อันนี้สุ่มแบบ ไม่ได้คาดหวังเพื่อน อย่างที่บอกนะ ผมไข้แต่นะ ก็คือสุ่มแบบ สุ่มแบบไม่รู้อีโนอีเน่อะเออ เอ้ยผมได้ S เฉย เออหายากนะเพื่อนที่มันจะสุ่มได้ S ออกมาเลยใช่ไหมมันคือ S แหละนะครับอ่ะได้ A บวกมาหนึ่งชิ้นนะครับ ตอนนี้เราได้ กี่ S แล้วอะสอง S หรอ สาม S อ่ะ สาม S นะครับเพื่อนๆได้เป็น dark ละเฮ้ย สุ่มได้ S เฉยเพื่อน เป็นไปได้วะมีอยู่จริงนะ ก็ไม่คิดว่าเวนตี้จะสุ่มได้นะ ปกติผมจะเคยสุ่มได้สูงสุดเนี่ยคือจะเป็นเวนการ์ดเนาะเพราะเวนการ์ดมันจะมีสองชิ้นนะครับ มันจะเป็น S อ่า S แรกแล้วก็ S ใช้ A บวกแรกใช่ไหมมันก็ใช้ A บวกแรกสองอันแหละเออ มันจะมีสอง S แล้วกันเออพูดง่ายๆแล้วก็เคยเปิดได้ S บวกตอนเว้นล่าสุดคือน่าจะมาเรียนะเพื่อนที่เหลือนะไม่เคยไม่เคยได้เลยนะครับ อ่ะ คือมาแค่ S แล้วก็ไม่มาเลยอีกใช่ไหมอันนี้คือผมหวังละอ่ะผมเลิกหวังดิเลิกเป็นอาหวังดิ อาหวังตี้นะ สุ่มแบบชิวๆพูดไปก็เริ่มคัดจมูกไปละตอนนี้นะครับ ขี้เกียจเคลียร์ช่องซีมากเลยเพื่อนผมเตรียมมาประมาณว่างห้าร้อยที่มั้งเออนะครับ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าแต่น่าจะพอแหละห้าร้อยที่ สุ่มหมดอ่ะน่าจะต้องไปขายนะผมว่าเราครึ่งทางเราไปขายสักหน่อยแล้วกันเนาะขาย A นะครับอุ้ย A บวกสองอันเพื่อนอุ้ย สุ่มแบบไม่คาดหวังนะครับ เวลาผมสุ่มกาชาถ้าผมแบบไม่คาดหวังมันจะชอบได้เพื่อนแต่ถ้าผมหวังมันจะไม่ได้นะไม่รู้เป็นไร เกมมันไม่ชอบเอาหวังหรออุ้ย S บวกสามชิ้นเลยวะเนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เปิดได้เนี่ยคือ preset น่ะสามารถนำไปเล่นได้เลยนะครับ preset ที่แบบโชว์ข้างหน้าเมื่อกี้นะ เล่นได้แต่แบบว่าใช่ว่ามันจะแบบเก่งมากนะเพื่อนแต่มันก็ยังก็ยังเล่นได้เออยังเล่นได้อะ เออแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะมา ฮะอ๋ออันนี้เป็นการ์ดผมจะมาสุ่ม skin ให้ดูเนาะเดี๋ยวผมไปบินเที่ยวรอบโลกอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะมาสุ่ม skin ให้เพื่อนได้ดูกัน คือมันเป็น skin จาก อ่า season หนึ่งนะครับเพื่อน ก็เราไปหวังของอะไรนะเออเพื่อนๆไอ้ login ที่ผมขึ้นโชว์ในชุมชนน่ะมันจะเป็นตรงนี้ครับเพื่อนๆมันแจกเป็นลูกบาศก์หินเพชรเพื่อนๆไม่ใช่ลูกบาศก์เพชรเว้ยแต่ในภาพเนี่ยมันจะเป็นลูกบาศก์เพชรใช่ไหมแต่เนี้ยมันได้เป็นลูกบาศก์หินเพชร ใช่ไหม เพื่อนได้เหมือนกันไหมอันเนี้ย แสดงว่าเกมหลอกลวงเหรอหรือว่าอะไร คือในภาพแบบมันขึ้นโชว์เป็นลูกบาศก์เพชรใช่ไหมเอออย่างนี้ผมว่ามันต้องแจกชดเชยละจริงถือว่าเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคนะเนี่ย ผมก็ไม่รู้อ่ะเขาเอาภาพมาขึ้นปุ๊บผมก็ภาพมาโพสต์ต่อเลยนะครับ ไม่รู้มันเขียนว่าอะไรด้วยนะจริงๆผมก็ดีใจนึกว่านึกว่ามันแจกเพชรเว้ยผมก็ว่าแหละทำไมมันถึงแจกเพชรห้าร้อยแล้วมันแจกเป็นตั๋วเป็นรูปแม่นยำใช่ไหมมันต้องแจกเป็นหินเพชรด้วยอะไรเงี้ยเออเพราะว่ามีแต่ตั๋วเป็นรูปแม่นยำแต่ไม่มีอะไรนะ ไม่มีหินเพชรก็ทำคอมโบไม่ได้ใช่ไหมล่ะเออ แปลกเหมือนกัน ทำไมถึงแจกอย่างนี้มาใช่ไหม แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นหินเพชรจริงๆนะครับตามที่ผมคิดไว้เนาะห้าร้อยถึงหนึ่งเอ้ยห้าร้อยถึงห้าพันปะ ก็น่าจะได้ประมาณห้าร้อยพันหนึ่งแหละเพื่อนขั้นต่ำอ่ะ ไม่น่าจะได้เกินนี้นะครับถ้าใครได้เกินนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ สองพัน อะไรเงี้ยเมื่อกี้ได้หมวกไทเทเนียมมานะครับเพื่อนเห็นอยู่แวบๆนะ เดี๋ยวนะ คือมันออกดีปุ๊บแล้วมันก็ไม่ออกอีกเลยเหรออันนี้ผมไม่ได้หวังนะเนี่ย สุ่มแบบ สุ่มแบบเอ่อ เรื่อยๆอืมฐานน้ำมันนะครับ ไม่รู้ว่าผมได้ S เจ็ดชิ้นหรือยังนะเพื่อนถ้าได้ S เจ็ดชิ้นเนี่ยเราน่าทำด้าต่อนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ ก็ต้องสุ่มต่ออ่ะเออทางเดียวอ่ะ เพราะว่ามันน่าจะได้ประมาณห้าชิ้นแล้วผมคิดว่านะเราเดานะครับห้าชิ้นแล้วแหละ แต่ที่สุ่มๆไปนะเออแต่ที่ดูไปน่าจะได้ห้าชิ้นอะเผลอๆได้สี่ชิ้นด้วยนะ สี่ชิ้นนี่แบบ เอ่อเราสุ่มทั้งหมดอ่ะประมาณ หมื่นสามพัน เนาะในคลิปประมาณ สามพัน นะครับแล้วก็ในนี้อีกประมาณ หมื่นหนึ่ง เนาะก็ประมาณ หมื่นสามพัน ละถ้า หมื่นสามพัน ปิดเนี่ยผมมองว่าโอเคนะที่เจ็ดชิ้นอ่ะแต่ถ้าไม่ปิดอ่ะผมมองว่ามันแพงเกินไปละนะครับตี rate ไปประมาณ หมื่นสามพัน ถึง หมื่นสี่พัน จริงๆอ่ะมันมัน rate มันอยู่ที่ หมื่นสี่พัน เพื่อนแต่ผมมาตีไปราคาอยู่ที่ หมื่นสามพัน ผมตั้งเป้าเป้าหมายต่ำไว้ประมาณพันหนึ่งนะครับ เผื่อบางคนแบบงบไม่ถึงแล้วอยากจะลองทำอะไรเงี้ยก็ก็น่าจะลองทำได้ถ้าผมปิดในราคาประมาณ หมื่นสี่พัน นะเออ หมื่นสี่พัน ตรง rate อะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงหลังเพื่อนผมได้ S มาหนึ่งชิ้นอะเนี่ยคือผมได้ S มาหนึ่งชิ้นปุ๊บหลังๆเนี่ย A บวกหายเลยอะมาครับชิ้นท้ายนะได้กี่ชิ้นเพื่อนๆคิดว่าหนึ่ง โอ้โหเพื่อนๆไม่ถึงหกชิ้นนะ ได้ห้าชิ้นนะครับเราขาดอีกสามชิ้นเลยอะเราต้องซื้ออีกเท่าไหร่เนี่ย แต่ผมซื้ออีกประมาณสัก เอ่อกี่กล่องดี คือกลัวเว้นเว้นวันพฤหัสอะตัวละครเก่งๆมาเพื่อนแล้วผมไม่มีเพชรเนี่ยทั้งสามไปดีผมเพชรหมดละ เออถ้าใครอยากจะเอามาให้สุ่มก็สามารถเอามาให้สุ่มได้นะครับตอนเว้นมันมานะไม่รู้ว่า จะได้สุ่มหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเพชรผมหมดละ แต่ก็มีเต็มที่ประมาณหมื่นหนึ่งอ่ะเพื่อนไม่รู้จะปิดหรือเปล่าหมื่นหนึ่งอ่ะ ระหว่างนี้ก็รอมันซื้อแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆ ผมซื้อประมาณสามกล่องพอไหมสามสี่กล่องพอละนะครับก็ น่าจะ น่าจะปิดได้แล้วล่ะถ้าดวงเราไม่แย่เนาะ โอเค คือตอนนี้เราขาดทั้งหมดอ่ะคือสามชิ้นนะครับ A บวกเราได้ S มาทั้งหมดคือห้าชิ้นเนาะที่ที่ผมสนใจเนี่ยจะเป็นบอทดรอปทาสีตรงนี้นะก็ผมขาดตี้โดนเพื่อนๆอยากจะได้ตี้โดนเนาะแล้วก็ จริงๆแล้วถามว่ามันดีไหมมันก็ดีในเรื่องของสายวิการเพื่อนเอาไว้ป้ายสี late game ได้อะผมเน้นขังคุกอยู่แล้วไงเออขังคุกแล้วก็ป้ายสีอะไรเงี้ย แล้วก็ไอเนี้ยก็ดีเหมือนกันเพื่อนใช้เอฟเฟกต์พื้นที่น้ำแข็งทำให้ฝ่ายตรงข้ามเล่นได้เนาะแต่จริงๆแล้วก็โดนลบพื้นที่ได้ง่ายเหมือนเดิมส่วนขวานท้องฟ้าเนี่ยอันเนี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะเพื่อนๆแต่ส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะใส่หมวกกันได้หมดนะครับก็เลยคิดว่า อ่าน่าจะไม่ได้ใช้ skill บังคับย้ายไหม หรือว่าหรือว่ามันไม่ทับกันนะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะเพื่อนก็ใครลองเล่นแล้วเป็นยังไงบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับไอ้เรื่องนี้ผมไม่รู้ไงเพราะว่าผมอะ น่าจะไม่มีสามจี้แหละเออเพื่อนๆน่าจะคงไม่ทำครบหรอกเพราะว่าทำครบน่าจะหมดประมาณสี่หมื่นได้อยู่นะสี่ห้าหมื่นอะเพื่อนตีไปเลยห้าหมื่นอะ สามจี้ห้าหมื่นเพชรใครจะหาเพชรมาปิดเว้นทันใช่ไหมเติมแบบ หมื่นบาทก็ยังไม่ถึงเลยห้าหมื่นเพชรอ่ะเพื่อนเกมน่ะโคตรยากครับ ต้องแบบค่อยๆเติมสะสมแพ็คแพ็คไปอ่ะเพื่อนเออมันจะมีแพ็คมาขายที่มันคุ้มๆอะไรเงี้ยผมก็เติมเติมพวกนั้นไปแหละนะครับแล้วก็จะมีเพชรมาสุ่มให้เพื่อนในการดูจริงๆอ่ะผมควรเอา ไอ ดี รองมาทำนะแต่ ไอ ดี หลักอ่ะผมควรทำแค่เวนจี้ dark พอเว้ยแล้วผมก็ไปทำ dark ไอ้เจ้าเจ้าอย่างอื่นอ่ะเออผมไม่ควรทำอย่างนี้เลยเอาตรงๆนะ ควรไปเอา ไอ ดี รองทำเวนจี้ใหม่แล้วก็เอา ไอ ดี หลักทำแค่ dark อะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมสุ่มมาละอะ ยังไงก็กดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยแล้วกันครับขยันหาเพชรมาสุ่ม ขนาดนี้ ไม่รู้ว่าใครขอ แต่ผมสุ่มไปแล้ว รู้สึกเสียดายตอนนี้ก็คงไม่ทันละ พูดตอนนี้ก็คงไม่ทันละเพื่อนเรามาไกลละเราต้องไปต่อครับ ก็ เอ่อเพื่อนกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยแล้วกันนะครับคลิปนี้เราทุ่มทุนในการสุ่มประมาณหนึ่งเลยพอสมควรนะก็ประมาณหมื่นหมื่นแปดอ่ะเพื่อน ตอนเนี้ยนะครับที่ผมสุ่มอ่ะ ในคลิป สามพัน แล้วก็มาสุ่มนอกรอบประมาณ หมื่นสามพัน นะครับ เอ้ยหมื่นหกเลยไม่ใช่หมื่นแปดเออหมื่นหก ใช่ไหมผมคิดถูกป่าวะ นอกรอบสามพันเอ้ยเอ้ยในคลิปสามพันนอกรอบหมื่นสามเออหมื่นหกถูกละ เฮ้ยผมขาดชิ้นเดียวอ่ะเพื่อน ขาดชิ้นเดียวจะปิดอ่ะ เฮ้ยครบแล้วนี่หว่าเอาครบละ อ่ะงั้นก็ แลกเลยครับเพื่อนเจ็ดชิ้นนะผมขอแลกเป็นบอร์ด drop ทาสีแล้วกันเนาะเนี้ยนะครับอยากได้นี่แหละจริงๆก็อย่างอื่นมันก็อาจจะดีกว่านะ <laughs> ไม่ไม่รู้แล้วกันแต่ผมรอไปแลกมันท้ายแล้วกันนะโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันสับของท่านคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปไม่ยาวมากนะครับประมาณสิบนาทีมาถึงแบบผมสุ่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 มอย่างเดียวเลยให้เพื่อนได้ดูกันเนาะจะได้แบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับไปละบ๊ายบาย